เปิดประวัติศิริกัญญา ตันสกุล ตัวเต็งรัฐมนตรีคลังหญิงคนแรกและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก้าวไกล ศิริกัญญา ตันสกุล ว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์ของก้าวไกล และตัวเต็งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังหญิงคนแรกของไทยที่น่าจับตามอง มีประวัติน่าสนใจอย่างไรบ้าง เรามาชมกันนะคะ ประวัติศิริกัญญา ตันสกุล ศิริกัญญา ตันสกุลมีชื่อเล่นว่าไหม เกิดเมื่อวันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2524 ปัจจุบันอายุ 42 ปี ครอบครัวของเธอเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนแต้จิ๋ว เจ้าของกิจการเดินรถเมล์ในจังหวัดชลบุรี จบมัธยมต้นที่โรงเรียนชนกัญญานุกูล ชั้นมัธยมปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และปริญญาโทจาก มหาวิทยาลัยตูลูสประเทศฝรั่งเศสนะคะ ด้านการทำงานก่อนหน้าที่เธอจะเข้าสู่แวดวงการเมือง เธอทำงานเป็นนักวิจัยมาก่อนที่สถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศไทย TDRI จากนั้นได้มาเป็นผู้จัดการฝ่ายวิจัยที่สถาบันอนาคตไทยศึกษา และเป็น Senior นะคะ Senior Consultant ที่บริษัท The Advisor จำกัดเป็นที่สุดท้ายก่อนที่จะมาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายให้กับพรรคอนาคตใหม่ในปี 2561 โดยเป็นประธานกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจของสภาและมักจะอภิปรายเกี่ยวกับประเด็นทางเศรษฐกิจ และการผูกขาดของกลุ่มทุน จากนั้นในปีพ.ศ. 2562 จนถึงปัจจุบันเธอได้เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ รวมทั้งเป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก้าวไกล ด้านผลงานนะคะ ผลงานจากการเลือกตั้งพ.ศ. 2566 ที่พรรคก้าวไกลได้คะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งและมีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลทำให้ศิริกัญญาได้เป็นว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์ รวมทั้งยังเป็นตัวเต็งในตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังหญิงคนแรกของไทยและดำรงตำแหน่งหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก้าวไกลอีกด้วย สำหรับทีมเศรษฐกิจก้าวไกล ที่มีไหมศิริกัญญา ตันสกุลเป็นแม่ทัพนำทีมได้ เขาก็ได้เปิดตัวทีมไปแล้วเมื่อปลายเดือนมีนาคม 2566 ภายใต้แนวคิดที่ว่า พลิกโฉมประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ประกอบด้วย นายวีรยุทธ์ กาญจนชูฉัตรหรือต้นเป็นรองศาสตราจารย์ที่ National เป็นรองศาสตราจารย์ที่ GRIPS มหาวิทยาลัยด้านนโยบายสาธารณะแห่งกรุงโตเกียวของประเทศญี่ปุ่นนะคะทำงานวิจัยเรื่อง เสือเศรษฐกิจแห่งเอเชียและกับดักรายได้ปานกลางเป็นผู้เขียนหนังสือเศรษฐกิจสามสี เศรษฐกิจแห่งอนาคตจะมาผลักดันเรื่องซัพพลายเออร์เซนอุตสาหกรรมไฮเทคของโลกนะคะ คนที่สองนายสิทธิพลวิบูลธนากุลหรือดร.ชายปัจจุบันเป็นกรรมการบริษัทเอกชนสินค้าไลฟ์สไตล์แบรนด์ไทยนะคะเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศโดยจะเสนอแนวทาง5ต่อก็จะมีนโยบายเช่น หวยใบเสร็จและเพิ่มแต้มต่อเพื่อพัฒนา SME ไทยให้เติบโต คนที่3นายวรภพวิริยะโรจน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่1ในแกนนำพรรคด้านเศรษฐกิจโดยจะเสนอนโยบายสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ที่มีจุดเด่นต่างจากพรรคอื่น ด้วยแนวทางลดค่าใช้จ่ายให้กับคนธรรมดาและภาคธุรกิจ ผ่านการปรับนโยบายพลังงานของไทยอย่างเป็นระบบ คนที่4นายอภิสิทธิ์ไร่ศัตรูไกรนักวิชาการด้านเศรษฐกิจปัจจุบันเป็นหนึ่งใน100รายที่ชื่อว่า ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้ง 2566 โดยนายอภิสิทธิ์ปัจจุบันเป็นประธานคณะกรรมการสำนักการตลาดกทม.เป็นหนึ่งในผู้มีบทบาทผลักดันเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทยเคยเป็นอดีตผู้อำนวยการศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบนะคะหรือ TCDC และสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ CEA นะคะ ไหมศิริกัญญา ตันสกุลเป็นแม่ทัพทีมเศรษฐกิจก้าวไกลพร้อมลูกทีมอีก6คนที่มากด้วยประสบการณ์รอบด้าน คนที่5นะคะนายชัด ชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรหรือดร.โจผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีทางการเงินและนักยุทธศาสตร์ด้านข้อมูลอดีตรองผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์องค์กรมีส่วนผลักดันโครงการพัฒนาเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลาง CBDC สำหรับชำระเงินตราระหว่างประเทศ โดยจะมาผลักดันนโยบายแปลงข้อมูลเป็นขุมทรัพย์ คนที่6นายเดชรัตน์สุขกำเนิดผู้อำนวยการศูนย์นโยบายเพื่ออนาคต ของพรรคก้าวไกลอดีตอาจารย์ม.เกษตรศาสตร์คนผลักดันด้านนโยบายต่างๆของพรรคก้าวไกลนะคะและจะนำเสนอนโยบายปลดล็อกชีวิตเกษตรกรไทยและหยุดแช่แข็งชนบทไทย คนที่ 7 นะคะ นางสาวศิริกัญญา ตันสกุล สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก้าวไกล และเคยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายพรรคอนาคตใหม่ โดยเป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจของสภา และมักจะอภิปรายเกี่ยวกับประเด็นทางเศรษฐกิจ และการผูกขาดของกลุ่มทุน สำหรับทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลนะคะ ก็จะนำเสนอในประเด็น 7 วาระเศรษฐกิจไทยประกอบไปด้วย การเปิดโอกาสเปิดตลาด SME ทลายทุนผูกขาด ลดค่าครองชีพ เศรษฐกิจสร้างสรรค์ แปลงข้อมูลเป็นขุมทรัพย์ หยุดแช่แข็งชนบทไทย ยกเครื่องภาครัฐนะคะ นำเศรษฐกิจไทยก้าวหน้า โดยทีมเศรษฐกิจแต่ละคนจะรับผิดชอบคนละ1วาระตามลำดับ โดยพรรคก้าวไกลต้องให้การนะคะ ต้องการให้เศรษฐกิจไทยเติบโตแบบเป็นธรรม คือการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วย และมีการกระจายดอกผลของการเติบโตอย่างเป็นธรรมด้วย หรือนะคะที่เรียกว่า เป้าหมายนะคะ Inclusive Growth นะคะ เป้าหมายมี 3 ส่วนก็คือวางรากฐานชีวิตของคนไทยให้มั่นคง สร้างกติกาการแข่งขันที่เป็นธรรม และ พาธุรกิจไปบุกตลาดโลกนะคะ พาธุรกิจไทยไปบุกตลาดโลก ยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลก็คือการเติบโตอย่างเป็นธรรม ด้วยการทำให้เศรษฐกิจเติบโต แต่ขณะเดียวกันดอกผลของการพัฒนาต้องถูกกระจายอย่างเป็นธรรมนะคะ โดยมี 3 เรื่องหลักที่ต้องดำเนินการได้แก่ การสร้างรากฐานทางเศรษฐกิจให้มั่นคง การสร้างกลไกภาครัฐกติกาการแข่งขันที่เป็นธรรม และการผลักดันเครื่องจักรเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่เติบโตไปพร้อมกับ supply chain โลก ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ .co.th นะคะ แล้วก็รูปภาพจาก Instagram ของนางสาวศิริกัญญาและภาพอื่นๆนะคะจาก ข่าวการเมืองขอบคุณค่ะ